คือพี่ญาตั้งใจแล้วว่าตรงเนี้ยจะทำให้มันดีที่สุดให้ลูกค้าแบบแต่ว่าเราต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปไงเราจะทำแบบทีเดียวมันไม่ได้ พี่ญาเป็นอย่างเงี้ยมาตั้งนานแล้วค่อยๆทำค่อยๆไปทีละนิด ไม่ไม่ไม่อะไรเขาเรียกว่า ไม่ไม่ยึดติดอะอะไรก็ได้ยังไงก็ได้อย่าไปเครียดกับมันได้แค่นี้ก็แค่นี้ คือเราที่เราได้มีวันนี้เพราะอะไรรู้ไหมเพราะเราไม่โลภเราไม่โลภ เนี่ยอย่างลูกค้าเยอะมากเลยนะพี่ญาก็เอาเขารอได้เขาก็รอ บางคนก็พอขายดีใช่ไหมก็อัดใหญ่เลยใช่ไหมอัดมาขายอัดอัดมาพี่ญาไม่ทำอย่างนั้น ของถ้าผลิตออกมาต้องให้ดี ถ้าไม่ดีไม่ต้องผลิต แล้วลูกค้าก็จะตามเห็นไหมรอนานแค่ไหนเขาก็ไม่บ่นลูกค้า เพราะว่าเราน่ะเป็นคนที่แบบไม่โลภข้อหนึ่งนะใครจะขายของดีนะอย่าโลภเอาความโลภออกจากใจแล้วก็ เอาความอยากได้ออกจากใจไปบางคนพอขายดีใช่ไหมฉันต้องเอามาเทบุ้ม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 เพื่อที่จะเอาเงินใช่ไหมไม่พี่ญาไม่ทำอย่างนั้น ไม่ทำอย่างนั้น
พี่ยาขา พี่ญาคนสวยเป็นลูกค้ามาสองปีแล้วไปไปดู
สองปี สองปี เพิ่งมาครั้งแรกมาจากไหน
วันนี้
มาจากคลองเตยโอ้โหมาไกลมากเลยนะ
ก็อยากรวยไกลแค่ไหนก็ต้องมาเออ
อืมได้นี่เดี๋ยวนี้คนนี้พูดพูดใหม่ได้อยากรวย
นี่อาถ่ายด้วยด้วยนะ อยากรวยไกลแค่ไหนก็มา
นั่นเห็นไหม
นี่ไปอยู่ใต้ก็ไปนะ
จริงดิเขาบอกถ้าพี่ญาย้ายไปอยู่พัทลุงเขาจะตามไป
โอ้โหใครคนมันอยากรวย เอออ้าวถ่ายรูปจริงเนี่ย
จริงนะ เขาถ่ายวิดีโอเป็นหลักฐานแล้วนะ
ไม่อ้อหรอ
อ่าโอเค
เออ
เอาหนูยังไม่เคยมาใช่ไหมหนูมาครั้งแรก
ยัง ครั้งแรก
ทำไมหนูถึงคิดว่ายังไงฉันจะต้องมาหาพี่ญาช่วยตอบให้พี่ญาชื่นใจหน่อย
ก็อยากรวยอ่ะเห็นคนอื่นประสบความสำเร็จเยอะ
อืมเห็นไหม
เขาเขาทำได้เป็นร้อยกว่าคนเราคนเดียวเราก็ต้องทำได้
ใช่ไหม
อยากรวยก็ต้องมา
คนก็ทำกันมาเป็นพันพันคนแล้ว
ใช่
ไม่ใช่เป็นพันคนนะป้ายพี่ญานี่ออกไปน่าจะสองสามหมื่นป้ายแล้ว
แล้วมีมีป้ายแถมไหม
มี คนไหนมาเนี่ยวันนี้พี่ญาให้ป้ายหมดวันนี้นะ
โอเค
แล้ว รู้สึกยังไงรู้สึกมั่นใจในตัวพี่ญาแค่ไหนที่ที่ฉันจะต้องมาหาพี่ญาเนี่ย
ก็คนคนเดียวทำให้ประสบความสำเร็จเป็นหลายร้อยพันคนผมก็เชื่อว่าคนคนเดียวก็ต้องทำอีกคนที่เหลือสำเร็จได้
อืมเห็นไหมเขาคิดเขามั่นใจไงเหมือนที่พี่ญาบอกเขามั่นใจในตัวพี่ญาเขาถึงมาหาพี่ญา เขามั่นใจแน่ว่าพี่ญาจะต้องช่วยฉันได้ใช่ไหม
รอบหน้ามาใส่ทองสิบบาทคอสิบบาทแขนสิบบาท
โอเคเอาเอาไอ้นี่ไหมพี่ญาก่อน <laughs> เขาไปที่เก่ามาหาไม่เจอตามมานี่อีก
<laughs> เออ ไปเยือนที่เก่า
นี่เห็นไหมลูกค้าแต่ละคนพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยไกลแค่ไหนฉันก็จะตามพี่ญาไป
ไปดูข้างในก่อน
แต่ละคนที่มาคืออยากอยากมาหาพี่ญานะ
ซื้อกี่บาทได้ป้ายเนี่ยพี่ยา
กี่บาท
ได้
ได้เลย
ได้
ได้เลยไปเลยลูกไปป้ายเรามีเป็นอย่างนี้เลย ไปยกป้ายไหมหมดไอ้ทุย ไปยกป้ายไหมหมดที่อยู่ข้างในอ่ะไป ป้ายเจ๊อ่ะไป ป้ายป้ายอ่ะไปยกมาเยอะๆมันแค่นั้นมันไม่พอแจกหรอกไป หืม
ขอถามพี่นิด กิริยาท่าทางพี่เหมือนนักเลงมากเลยนะเอ้ยเอาตรงนั้นมาตรงนี้มาหน่อยไม่ไม่อย่างนั้นอย่างนี้แล้ว
เออ พี่ญาเป็นคนอย่างนี้ตลอด
แล้วลูกค้าเขาไม่กลัวพี่เหรอ
ไม่กลัวนี่ถามเนี่ยเวลาพี่ญาโมโหพี่ญาตวาดลูกน้องเนี่ยเขาก็เห็นกันหมดแล้วคือเราไม่สร้างภาพเราเป็นแบบไหนเราปล่อยไปแบบนั้นเราอย่าสร้างภาพเราเป็นอย่างนี้เราก็ให้ดูอย่างนี้เลยถามว่าลูกค้าเวลาพี่ญาตวาดลูกน้องลูกค้าตกใจนะแต่ก็ไม่กลัวพี่ญา เพราะลูกค้าก็คือลูกค้าลูกน้องก็คือลูกน้องถ้าเราไม่มีความอะไรนะถ้าเราไม่มีความโหดใช่ไหมลูกน้องบางทีก็เอาไม่อยู่นะจริงๆลูกน้องพี่ญาน่ะดีทุกคนดีทุกคนเลยนะทำงานนี้แบบเต็มที่และอะไรแต่พี่ญาเป็นคนแบบนี้พี่ญาเป็นคนจริงจังกับงาน
ทั้งที่ภาพลักษณ์เนี่ยดูน่ากลัวมากนะ
จริง
แต่คนก็เข้ามาขอถ่ายรูปโอ๊ยสวัสดีแม่
ใช่เขาไม่กลัวเนี่ยพี่ญาตวาดลูกน้องเฮ้ยมึงอย่างนั้นมึงอย่างนี้แต่สุดท้ายแล้วก็เข้ามาหาพี่ญาเขารู้ว่าพี่ญาเป็นคนแบบจริงจังกับงานแล้วอะไรลูกลูกน้องก็คือส่วนลูกน้องลูกค้าก็คือลูกค้าแต่บางทีโหดกับลูกค้าก็มีถ้าลูกค้างี่เง่าพี่ญาก็โหดนะ
แล้วโกดัง
แต่เขาไม่โกรธนะเขาไม่โกรธ
แล้วโกดังนี้พี่ญาคิดว่าจะทำให้มันพัฒนา
พี่ญาคิดว่าคือเราจะทำให้มันเต็มที่เพราะตรงนี้มันเป็นที่ของเราใช่ไหม เราจะทำให้มันดีที่สุดแต่เราต้องค่อยๆทำไปแต่เราจะไม่หยุดขาย เราจะไม่หยุดให้ลูกค้ามาหาเราพี่ญาเป็นอย่างเงี้ยมาตั้งนานแล้วค่อยๆทำค่อยๆไปทีละนิด ไม่ไม่ไม่อะไรเขาเรียกว่า ไม่ไม่ยึดติดอะอะไรก็ได้ยังไงก็ได้อย่าไปเครียดกับมันได้แค่นี้ก็แค่นี้ คือเราที่เราได้มีวันนี้เพราะอะไรรู้ไหมเพราะเราไม่โลภเราไม่โลภ ของถ้าผลิตออกมาต้องให้ดี ถ้าไม่ดีไม่ต้องผลิต แล้วลูกค้าก็จะตามเห็นไหมรอนานแค่ไหนเขาก็ไม่บ่นลูกค้า เพราะว่าเราน่ะเป็นคนที่แบบไม่โลภข้อหนึ่งนะใครจะขายของดีนะอย่าโลภเอาความโลภออกจากใจแล้วก็ เอาความอยากได้ออกจากใจไปมีเงินอย่างเดียวซื้อไม่ได้นะบ้านพี่ญาต้องมีความอะไรรู้ไหมมีความอดทน มีความอดทนแล้วก็ดูดินะแต่ละคนเนี่ยมีเงินอย่างเดียวซื้อไม่ได้ต้องอดทนด้วยนะต้องพยายาม พยายามเพื่อที่จะมาหาร้านคุณว่าคุณอยู่ตรงไหนบางคนนี่ขับรถสามสี่ชั่วโมงวนหาพี่ญานะ หายากไหมร้านเราหายากไหม
ไม่ยากจ้ะ
อ่ะบางคนก็บอก
อยู่ที่ไหนก็มาได้
น่าเห็นไหม อยู่ที่ไหนก็อยากมา
ได้อยากมามาหาเลย อยู่ตรงย้ายไปตรงไหนก็ตามไป
อืม น่าเห็นไหมเนี่ย
เอฟ ซี ก็
ถ้าพี่ญาย้ายไปอยู่พัทลุงจะตามไปไหม
ไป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 เที่ยวไปเที่ยวพัทลุงด้วย
ไป ถ้าพี่ญาย้ายไปอยู่เมืองนอก
ไป
อ่ะไป
อยากไป
อ่านั่นน่ะเห็นไหมนี่แฟนพันธุ์แท้เลยนะ
อ่า ไปไป
พี่ญาจะย้ายไปอยู่เมืองนอกก็ไป
ไป
แต่พี่ญาไม่ไปนะ
ไปไม่ไปอ่ะ
พี่ญาไม่ชอบเมืองนอก
ไปเที่ยวเฉยๆก็ได้
อ๋อโอเค
รวยแล้วไง
โอเค
เรารวย
อ่ะได้โอเค